โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม ขอรายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5Q Model ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหาร โดยการนำของผู้อำนวยการเอื้อมกาญจน์ จันทพันธ์ บริหารจัดการ 5Q Model ดังนี้คือ ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ ผู้บริหารคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ และผู้เรียนคุณภาพ Q1 ห้องเรียนคุณภาพ จัดห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบ มีความปลอดภัย อากาศปลอดโปร่ง มีแสงสว่างเพียงพอ เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ จัดตกแต่งสื่อ องค์ความรู้ มุมประสบการณ์ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญและจำเป็นอย่างเหมาะสม Q2 ครูคุณภาพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทันยุคทันเหตุการณ์ พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ เพื่อใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดผลประเมินผล และมีระบบช่วยเหลือนักเรียน Q3 ผู้บริหารคุณภาพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทันยุค ทันเหตุการณ์ บริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ และบริเวณโรงเรียน ส่งเสริมและพัฒนาครูและนักเรียน มีการนิเทศภายใน บริหารจัดการด้านการเงินและงบประมาณอย่างมีคุณภาพ ดำเนินงานตามนโยบายทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและสพฐ ประสานความร่วมมือกับชุมชน Q ที่ 4 สถานศึกษาคุณภาพ โรงเรียนไตรมิตรวิทยาคม จัดบริเวณโรงเรียน ทั้งอาคาร สถานที่ ให้มีความสะอาด มีความปลอดภัย มีความร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้ปกครองและชุมชน คิวที่ 5 ผู้เรียนคุณภาพ ผู้เรียนระดับปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะต้องมีความเป็นระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบ รักษาความสะอาดและความสมบูรณ์ทางด้านร่างกาย มีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร มีทักษะด้านการคิดและใช้เทคโนโลยี มีทักษะชีวิต ซึ่งโรงเรียนไตรมิตรวิทยาคมให้ความสำคัญด้านนี้ จึงมีโครงการฝึกอาชีพการจัดดอกไม้ ตกแต่งสถานที่ โดยมีหน่วยงานต่างๆ และประชาชนทั่วไปมาใช้บริการ ทำให้นักเรียนมีรายได้เสริมจากโครงการนี้ และยังนำไปต่อยอดเพื่อจะได้ประกอบอาชีพต่อไป และทางโรงเรียนยังมุ่งมั่นยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนควบคู่กันไป